ก็จะมาต่อกันด้วย Bleach Can't Fear Your World อี พี สิบสี่ กันนะครับ นิยาย Bleach ทุกตอนก็สามารถรับชมได้ที่ เพลย์ลิสต์ด้านล่างนะครับ เช่นเคยเพื่อรับชมอย่างต่อเนื่อง เรื่องราวในวันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวมารับฟังกันเลยครับ ฟลูบิงเกอร์เกิดมาจากความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับฮอลโลมาตั้งแต่สมัยโบราณ การมีอยู่ของพวกเขามันมีน้อยคนมากที่รู้ ยกเว้นพวกยมทูตที่พอจะรู้จักฟลูบิงเกอร์อยู่บ้าง พวกเขาเปรียบเสมือนปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้น กับบางอย่างที่น่าเกลียดชัง ซึ่งหมายความว่าการที่บางอย่างคือฮอลโลได้โจมตีผู้เป็นแม่ผู้ให้กำเนิดเขา ผู้ที่ค้นพบพลังของตัวเอง บ้างก็ใช้มันในทางที่ถูก บ้างก็ใช้มันในทางที่ผิดจนทำลายตัวเอง พวกที่มีความโลภในอำนาจก็ถูกบังคับให้ซ่อนตัว เพราะไม่สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ โดยเฉพาะพวกที่มีความสามารถพิเศษในการบิดเบือนวัตถุและสร้างสรรพสิ่งขึ้นมาได้ อันเป็นอำนาจที่ได้ประทานมาจากพระเจ้า อาจกล่าวได้ว่าความสามารถในการบิดเบือนในรากเหง้าและวิถีกำเนิดของโลกนี้ ตำนานที่เกิดขึ้นจริง มันก็เหมือนกับพวกเขาสามารถเปลี่ยนแปลงระบบพื้นฐานของโลกนี้ได้ สิ่งที่ติดตัวพวกเขามา มันเป็นสิทธิพิเศษนะหรือ หรือแท้ที่จริงแล้วฟูบิงเกอร์ถูกกำหนดไว้แล้ว ในรากฐานของการเชื่อมโยงของโลกนี้ ทำไมพวกเขาจึงเกิดขึ้นมาเป็นแบบนี้ มันเป็นความรู้สึกที่ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าอาจเป็นความรักและความเกลียดชัง ฟูบิงเกอร์เป็นแบบไหนกัน มิจิบาเนะอุระ คือหนึ่งในคำตอบของคำถามเหล่านี้ มิจิบาเนะอุระเป็นคนที่หาได้ยาก พ่อของเธอเป็นฟูบิงเกอร์ แม่ของเธอเป็นคนธรรมดา เธอเกิดมาจากการรวมตัวของสิ่งมีชีวิตที่เชื่อมโยงกัน ซึ่งแม่ของเธอก็ถูกฮอลโลนั้นโจมตี ในขณะที่เธอนั้นอยู่ในครรภ์ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนั้นพ่อของเธอที่เป็นฟูบิงเกอร์สามารถจัดการกับฮอลโลนั้นได้ แต่มันก็สายไป หญิงตั้งครรภ์คนนั้นได้รับบาดเจ็บหนัก หลังคลอดบุตรออกมา มิจิบาเนะอุระ แม่ของเธอก็ได้จบชีวิตลง อุระเกิดมาอย่างปลอดภัย เลือดของพ่อฟูบิงเกอร์ก็ได้ไหลเวียนอยู่ในตัวของเขา มันดูดซับพลังฮอลโลนั้นเอาไว้ มันถูกกักซ่อนไว้ในตัวของอุระ ซึ่งพ่อของเธอพยายามหาวิธีที่จะทำลายมัน พลังของฮอลโลนั้นออกไป เป็นเวลานับสิบปีที่พ่อของเธอนั้นได้กักขังเธอไว้ในห้องใต้ดิน ราวกับสัตว์ป่า จนวันหนึ่งเสียงที่เต็มไปด้วยความสุข ความดีใจ ดีใจจริงๆลูกพ่อ มันอาจมีวิธีทำลายเจ้าสิ่งนั้นได้ ในตัวของลูก ได้ข่าวว่ามีตัวแทนยมทูตที่ชื่อว่ากินโจกุโกะซึ่งดูเหมือนว่าเขาสามารถควบคุมพลังและจัดการกับพลังฮอลโลนั้นได้ ซึ่งอาจเป็นหนทางนำไปสู่ชีวิตที่ปกติกลับคืนมาได้ ในคำพูดเหล่านั้นที่ดูเสมือนว่ามีความสุขและความหวังแต่อุระก็ยังคงมีกังวลอยู่ อำนาจที่เติบโตขึ้นเป็นรูโหว่อำนาจของรูโหว่นี้ก็อาจเป็นแบบฮอลโลหรือพวกอารังคาที่มีรูโหว่อยู่ตามร่างกายนั่นเองครับ อำนาจนี้มันหาดหายไปมันหาดหายเป็นปกติได้จะได้จริงๆนะหรือ อุระถูกกักขังอยู่ในห้องใต้ดินโดยพ่อของเธอหลังจากการตายของแม่ของเขาแต่เขายังคงเก็บลูกสาวของเขาไว้โดยไม่ทอดทิ้ง คอยดูแลอย่างไม่ละเลยเพราะสายตาของมนุษย์โลกนั้นอาจมองว่าเธอเป็นพวกนอกรีต อุระเติบโตมาในห้องใต้ดินในบ้านที่มีพื้นที่แคบๆพ่อของเธอไม่ได้ให้เธอนั้นอ่านหรือดูทีวีหรือออกจากห้องนั้นเลยเพราะอุระไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องในโลกใบนี้เขาสอนเพียงการอ่านและการเขียนพื้นฐานรวมถึงเทคนิคพื้นฐานของฟลูบิงเกอร์ให้เท่านั้นเพื่อปกป้องตัวเองจากฮอลโล โลกที่ไร้ซึ่งสีสันและเสรีภาพไม่มีเลยซึ่งความแตกต่างของคำว่าความหวังและความสิ้นหวังสิ่งเดียวที่เธอรู้ได้ถึงความสนุกคือการทำอาหารร่วมกับพ่อของเธอเธอจำได้ว่ามันอร่อยมากแค่ไหน ก่อนที่พ่อของเธอนั้นจะมุ่งหน้าไปหาชายที่ชื่อกินโจกูโกะจนสุดท้ายแล้วพ่อของเธอนั้นก็ไม่ได้กลับมาอีกเลยอุระที่มีความรู้ที่จำกัดแต่เธอก็ตระหนักได้ถึงความผิดปกติเพียงแต่เธอนั้นไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปดี เมื่อพ่อของเธอหายไปความเจ็บปวดทั้งร่างกายและจิตใจอันเป็นรากเหง้าของมนุษย์ที่เริ่มกัดกินเขาเธอที่ถูกคุมขังและอาหารที่เริ่มหมดลงเธอเริ่มขาดการควบคุมตัวเองไป แต่ด้วยของขวัญจากพ่อของเธอความเป็นฟลูบิงเกอร์เริ่มเผยผลออกมา เมื่อเธอนั้นหิวจนเกินขีดจำกัดไม่สามารถที่จะทนมันได้อีกแล้วเธอยกมือขึ้นแตะที่ผนังของห้องใต้ดินด้วยอนุวิญญาณที่ทะลักออกมามันทำลายกรงขังนั้นจนพังทลายออกไปเป็นช่องโหว่อยู่ข้างหน้าตัวเธอ เป็นครั้งแรกที่เธอนั้นได้เดินออกมาสู่โลกภายนอกสิ่งที่เธอเห็นคือคฤหาสน์ใหญ่เธอทำลายประตูกุญแจทั้งเจ็ดชั้นที่พ่อของเธอนั้นได้กักขังเอาไว้แล้วเดินออกไป เธอเห็นถึงวัตถุดิบอาหารที่พ่อของเธอนั้นได้เก็บไว้อย่างกระจัดกระจายเธอไม่เข้าใจว่าทำไมโลกนี้ถึงไม่ต้องการเธอชีวิตของเธอในฐานะฟลูบิงเกอร์ปกติได้จบลงแล้ว สิ่งที่เหลืออยู่คือการตามหาชายคนหนึ่งกินโจกูโกะเพื่อสืบหาเรื่องราวของพ่อของเธอ โลกนี้เธออาจไม่มีค่าแต่เธอยังคงรักพ่อของเธอ เขาอาจตายแล้วเธออาจจะพอเข้าใจได้ เมื่อก้าวสู่โลกภายนอกนี้เธออาจต้องเผชิญกับความตายที่แท้จริงก็เป็นได้ ไม่นานนักหลังจากที่เธออาพ้นจากที่คุมขังออกมาตำรวจก็เข้ามาพบบริเวณร่องรอยของบ้านที่ถูกกักขังประชาชนและสื่อต่างๆต่างนำเสนอว่าเป็นพ่อวิปริตที่กักขังลูกสาวเอาไว้ ท่ามกลางความวุ่นวายนี้อุระได้ก้าวออกไปในโลกภายนอกโดยไม่มีใครรู้ว่าเธอเป็นใคร เธอทิ้งนามสกุลของพ่อของเธอเอาไว้แล้วใช้มิจิบาเนะที่เป็นสกุลของแม่แทนและใช้ชีวิตในฐานะมิจิบาเนะอุนะมาตลอด ผ่านไปไม่นานไม่กี่ปีหลังจากที่เธอมีชีวิตใหม่แบบคนธรรมดาเธอไม่ได้โดดเด่นหรือมีอะไรเป็นพิเศษเหมือนกับต้นหญ้าริมทางก็แค่นั้น แต่เธอกลับมีรูปร่างหน้าตาที่สวยและเป็นที่สนใจของผู้คนที่พบเจอเป็นอย่างมาก แต่เธอก็ไม่ค่อยมีความสนใจและแยแสกับโลกใบนี้มากสักเท่าไหร่นักเพราะพ่อของเธอเคยบอกว่าคนรอบตัวเธอนั้นเป็นคนไม่ดีแต่นั่นแหละมันคงไม่มีอะไรสำคัญอีกแล้ว โลกนี้ ที่แคบของอุระได้ทำให้เธอคิดว่าโลกภายนอกนั้นอาจน่าตื่นเต้นแต่วันนี้เธอออกมาแล้วมันกลับไม่มีอะไรเลยมันเหมือนกับพิพิธภัณฑ์เท่านั้นเธออาจไม่ชอบมัน แต่มันก็ทำให้เธอนั้นได้เรียนรู้และเติบโตขึ้นเป็นฟลูบิงเกอร์ที่แท้จริง อยู่มาวันหนึ่งชายแปลกหน้าที่ปรากฏตัวขึ้นอยู่มาด้านหน้าตัวเธอเขาพยักหน้าอย่างดีใจ หลังจากที่ได้ยินเธอพูดอุระเงยหน้าขึ้นแล้วเห็นมองชายคนหนึ่งที่มีลักษณะพิเศษกว่าคนปกติทั่วไป อุระสังเกตว่าคนคนนี้ที่ดูเหมือนว่าคนรอบข้างนั้นจะมองไม่เห็นเขาเหมือนกับเป็นฮอลโลชายที่สวมเสื้อผ้าสีดำยุคโบราณเป็นฮอลโลนะหรือ คุณเป็นใครกันคุณไม่ใช่มนุษย์นี่ ช่างหยาบคายจริงๆเคยได้ยินเกี่ยวกับยมทูตจากพ่อของเธอบ้างหรือเปล่า เธอจำได้ว่าพ่อของเธอเคยพูดเกี่ยวกับยมทูตเหมือนจะเป็นพวกเรื่องราวในนิยายมากกว่า ซึ่งพ่อของเธอก็เคยพูดเกี่ยวกับยมทูตตอนก่อนที่จะจากไปก็คือตอนที่ไปหากินโจกุโกะอ่ะนั่นเอง แล้วคุณคือกินโจกุโกะหรือเปล่าอุระพูดขึ้นฮ่าฮ่าฮ่าต้องขอโทษจริงๆผมไม่ใช่กินโจหรอกนะ แล้วคุณเป็นใครกันล่ะ ฉันชื่อสึนะยาชิโร่โทคินระ ชายที่มาจากตระกูลชั้นสูงนะแต่ข้าก็เป็นคนที่ถูกจับกุมอยู่นั่นแหละ ซึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องราวการถูกจับกุมในการสังหารเพื่อนพ้องและก็ประหารภรรยาของเขานะครับซึ่งตอนนั้นเขาก็อาจจะไม่ได้รับโทษหนักเพราะว่าเป็นคนในตระกูลขุนนางชั้นสูง แต่ก็เหมือนจะถูกกักบริเวณอยู่ในหาบ้านอะไรประมาณนั้นแหละครับ อุระยังคงไม่เข้าใจอะไรมากนักแต่ชายคนนี้ที่มีรอยยิ้มที่ดูเป็นมิตรเป็นเรื่องที่ง่ายอาจจะบอกว่าพ่อของเธอถูกฆ่าโดยคำสั่งของตระกูลใหญ่ พวกนี้ มันเป็นครั้งแรกที่ใบหน้าของเธอเริ่มมีปฏิกิริยากับยมทูตที่เรียกตัวเองว่าโทคินาดะ พ่อของคุณควรจะได้รับการรายงานว่าหายตัวไปแต่แท้ที่จริงแล้วเขาได้ตายแล้วขอบคุณนะมันควรจะทำให้ฉันนั้นร้องออกมาใช่หรือเปล่า คุณเป็นฆาตกรใช่ไหมทำไมครอบครัวของคุณถึงต้องฆ่าพ่อของฉัน คุณต้องการทราบเหตุผลนะหรือถ้าผมบอกเหตุผลแล้วคุณจะเชื่อมันหรือเปล่า โตคินาดะเดินไปรอบๆสังเกต เห็นว่าเธอนั้นไม่มีความโกรธหรือความโศกเศร้าอยู่แต่อย่างใด ดวงตาของเธอยังคงจับจ้องมาที่เขาราวกับสัตว์ป่า ชีวิตของคุณและพ่อไม่ได้เป็นตัวเลือกอะไรที่น่าเกลียดชังสำหรับครอบครัวของข้าหรอกที่จะทำลายโลกนี้ที่มีค่าของคุณ อุระดวงตาแคบลงคุณรู้ประวัติของฉันด้วยหรือเปล่าก็ดูเหมือนว่าแม่ของเธอจะถูกฮอลโลนั้นโจมตีและพ่อของเธอนั้นก็จะเป็นฟลูบิงเกอร์นะ คุณช่างเป็นคนที่หายากมากๆเลยถ้าผมอยากจะท้าดวลกับคุณเนี่ยคุณจะรับคำท้าได้หรือเปล่า อุระส่ายหัวแล้วหัวเราะขึ้น คุณช่างเป็นชายที่ช่างพูดจริงๆ แล้วอุระก็ถามแก่โตคินาดะว่าคุณจะฆ่าฉันด้วยหรือเปล่า <laughs> คุณพูดอะไรกัน ชายคนหนึ่งที่เพิ่งจะมาบอกข่าวร้ายด้วยท่าทีที่สุขุมแต่เธอยังคงงงๆอยู่กับคำพูดของเขาซึ่งไม่อาจคาดเดาได้ บางทีความสับสนวุ่นวายที่โตคินาดะนั้นได้บอก อาจไม่ใช่จุดประสงค์ที่เขานั้นจะหลอกก็ได้ สิ่งที่เขานั้นพูดออกมาก็น่าสนใจ โตคินาดะพูดขึ้นต่อว่า คุณเคยสงสัยบ้างหรือเปล่าภายในตัวของคุณนั้นมีสิ่งที่น่าสนใจแค่ไหนและคุณเป็นส่วนไหนของโลกนี้ ถ้าอย่างนั้นคุณคิดจะสร้างโลกใหม่ บางทีข้าอาจมีส่วนร่วมได้นะ โตคินาดะพูดต่อหัวใจและแขนซ้ายก็ได้กลับไปที่ควินซี่แต่คุณมีปัจจัยของฮอลโลที่เติบโตอยู่ได้มันไม่มีอะไรที่อยู่ในตัวฉันหรอก คุณอาจปฏิเสธได้ แต่ถ้าที่จะต้องการให้เข้าใจมันอย่างถ่องแท้สักวันหนึ่งคุณจะรู้มันเอง อุระถามแก่โตคินาดะสิ่งที่อยู่ภายในตัวฉันที่เจ้าว่ามันคืออะไรกันโตคินาดะตอบด้วยรอยยิ้มสิ่งที่เขาเรียกว่าเรโอ อวัยวะที่เรียกว่าโซ่ ซึ่งคำว่าโซ่นี้ก็ยังไม่ได้อธิบายชัดเจนมากนะครับว่าคือส่วนไหนอะไรกันซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อนะครับ สำหรับ อี พี สิบสี่ วันนี้ก็ต้องขอจบไว้แค่นี้ครับเรื่องราวของอุระและการพบเจอกับโตกินาดะซึ่งแน่นอนว่าอุระนั้น ได้ทำงานให้กับโตกินาดะนั่นเองครับและดูเหมือนว่าเธอนั้นจะเก่งมากๆเลยนะครับครับเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นอย่างไรต่อก็คอยติดตามตอนต่อไปครับครับสำหรับ อี พี สิบสี่ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันมาเช่นเคยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ